هعمل لك معايا سندوتش جبنه.
مش جعان. Just you know why. Why you and I.
สวัสดีครับ
โดด
ครับ
เราอยู่กันที่ Panda TV 24.7 นะครับ
ต้อนรับสมาชิกใหม่
แมนกาเซ็ตอยู่ไหนครับ
ผมครับ
ช่วยกระโดดหนึ่งทีครับแมนกาเซ็ต
กระโดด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 
กระโดด
โอ้ยเจอแล้ว
ดิ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยไปดิ
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมา
อุ้ย
เฮ้ยตามมา
วิ่งไงวะสัตว์เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
ทำไมกูวิ่งอยู่คนเดียวแหละ
อุ้ย อุ้ย รอด้วยดิวะ
ไปอยู่หลังสุดวะเนี่ย
เฮ้ยตามกูมาดิ
เฮ้ยแมนแม่งนำหน้าแล้ว
เฮ้ย ไอแมนอย่าวิ่งเร็ว
ไปแล้ว
เฮ้ยแมนไปไหนแล้ววะ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะ
กูปิดไฟแล้วสัตว์
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ เป็นคลิปที่ 3 ของเรานะครับ
ตัวดิอย่าติม ได้สมาชิก
สมาชิกใหม่ปิดไฟเลยครับ
ไป
ปิดไฟแล้วครับปิดไฟแล้วครับ
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา
ปิดไฟแล้วครับ
คลิกขวายัง
ปิดไฟเรียบร้อย
นั่นแหละ
ไป
นั่นแหละไม่ต้องเปิดไฟ
กระโดดหนึ่งที
จะได้รู้ว่าเป็น เอง
เอาไปไหนกันครับ
ไปหาคัสตาร์ดเค้กเอ้ยเอ้ย
ใครนำเนี่ย
อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยตกใจ
อุ้ย แม่ง
โคตรหลอนเลย
บอกแล้วเราไม่เล่นเกมอะไรที่มันติม
เฮ้ยพาผมไปปีนเขานะครับแพนด้าซัง
เฮ้ย
มา
จำได้ว่ามีคัตตาร์ดตรงนี้
เฮ้ยนี่เดี๋ยวระวังศพเด็กนะศพตกนี่ไง
เฮ้ย
เอ้ย
รอกูด้วยดิ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มาแล้ว
เก็บดิ เก็บดิ นั่นแหละเก็บแล้ว
เก็บไงวะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
กระโดดเลย
เอ๊ะ เห็นศพเด็กปะเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เนี่ย นอนอยู่เนี่ย
เฮ้ยกูเดินไม่ได้ไอชิบหาย
ไปรีบไปอย่าอยู่กับพี่ เดี๋ยวมันมา
ไป
ตามมาตามมา
ไอ้กูเดินไม่ได้เฮ้ย
กดชื่อ
ไปเดินไม่ได้อะ
กูเดินไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยมา กูวิ่งแล้วสัตว์
เฮ้ยรอ เฮ้ยรอด้วย
เอ้ยไปไหนกันวะรอด้วยดิ
ตรงมา ตรงมาเลย
เฮ้ยกูเดินไม่ได้อีกแล้ววะ
เดินไปติดต้นไม้เดินไปติดอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยลงทะเลได้เหรอวะอยากว่ายน้ำ
ประทานโทษครับไอครับ ไอ ประทานโทษ ไปเร็ว
พวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
ความเดิม
พวกคุณเล่นน้ำกันเหรอครับ
จาก part ที่แล้วนี่ไร้สาระเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรครับ
พี่กระโดดอะไรกันครับ
การแห่งความเป็นพันธมิตร
พี่ไม่หาคาตาแล้วครับ
ไปหาคัสตาร์ดกันเถอะครับ
เฮ้ยไป ต้องทำภารกิจให้สำเร็จวันนี้
ตรงไปเรื่อยปีนเขาก็ปีนเขาอุ้ย
ถ้าเกิดไม่สำ
มีเขายังไงวะ
อุ้ย
เรื่องนี้สเปคบาร์รัว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
จริงมั้งเฮ้ย ตูดใครวะบังกู
เฮ้ย เร็วเร็ว
เฮ้ย
ปีนเขาปีนเขาโอ้โหขึ้นมายังกันเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงรอกูด้วย
เอ้ย เฮ้ยใครขึ้นมาอยู่ข้างบนอ่ะอุ้ยอุ้ยล่วงล่วง ขึ้นมาขึ้นมา
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ปีนต่อไม่ได้ครับพี่
เป็น ไงล่ะเป็นไง
ขึ้นมา
เอา
ล่ะ
ขึ้นมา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 
ล่วงเลย ล่วงครับ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไปแล้วอ่ะ
หลบดิวะ
ติดใครวะเนี่ย
เราด้วย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยติด
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไปไม่ได้แล้วติด
เฮ้ยไปไม่ได้อ่ะ
ไปต่อไม่ได้ครับพี่ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
ก่อน
เอ้ย มันต้องขึ้นได้เด็
โอ้เล่นอย่างงี้ไม่ตื่นเต้นเลยครับพี่ต้องเปิดไฟเฮ้ยกูลงมาแล้วกูลงไปไหนไม่รู้
เฮ้ยมันมาแล้วเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยมันมาแล้ว
ติดอยู่ วิ่งแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยรอด้วยดิอย่าเพิ่งวิ่งไกลดิ
อืม
เมื่อกี้ใครโดนวะ
ไปแล้ว
อืม
เมื่อกี้ใครโดน
อืมโดน
เมื่อกี้ใครโดน
อัดเดี๋ยวก่อนต่อยแม่งก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มาแล้วเฮ้ย
อะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ด้วยกันไม่เห็นใครเลยอะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมัน ตามมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันตามกูมามันตามกูมา
เฮ้ย เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันตามมันตามมันตามเฮ้ย
เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ริมทะเล
อยู่ริมทะเลตอนนี้ก็อยู่ริมทะเลเหมือนกัน
กูว่าอยู่ริมทะเล
ไอ้ตู่มาที่จุดที่มันมีทะเลทาบี้ตายอุ้ย
เฮ้ย
มันมาแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
มันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งนี่
กูปีนเขาแล้วปีนเขา
เฮ้ยเยอะไปแล้วใครวะเนี่ย
เฮ้ยเดินเดินออกมาเออเร็วเร็วเดินมาทางนี้
กูปีนเขา
เร็วไปเร็ว
ไอ้แมนไปไหนวะ
ปีนเขาอยู่
แมนแม่งทิ้งเลย
ทำไมแม่งอยู่นี่หาย
หาย
ระวังโดนผีด้วย
ลงมาจากเขาแล้ววิ่งเลย
เฮ้ยผมว่าผมคิดอะไรได้บางอย่างแล้ว ลากผีไปหาไอ้แมนดีกว่า
ไปดีไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไปดิแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้นี่
คุณเห็นผมเหรอ
มันมาแล้วมันตามมาข้างหลังรีบตรงดิ
เร็ว
เฮ้ยผมโดดไปไม่ได้แล้ว
มันมาแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเจ็บจุกเว้ย ไอแมนอยู่ไหนวะเนี่ยไอแมนนั่งหายไปแล้ว
ทำไม ผมปีนไปแล้วมันข้ามเขาอีกลูกหนึ่งแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยโคตรร้อนเลย
รู้สึกเหมือนผมวนอยู่กับพี่
เต็งจนเยี่ยวเหนียวเลย
โหตอนนี้มันตามใครมาอยู่เนี่ยครับตอนนี้เมื่อกี้เห็น
ก็
น่าจะเป็นผมนะครับ
มันตามผมมาแบบ
เห็นมันมีเสียงเดินตามมาตลอด
ๆใช่เหรอ เสียงขาตัวเองเปล่า
ขาผมเดินอยู่ตลอดแล้วเฮ้ยผมขึ้นต้นไม้ด้วย ใช่ไหม
เฮ้ยจริงอะ
ลงมาแล้ววิ่ง
ขึ้นมั่งขึ้นมั่งเอาขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้วะ
แล้วพวกคุณไม่หาคัสตาร์ดกันเหรอ
ตาดกันดีกว่าปะ
นี่เราเก็บคัสตาร์ดไปแค่อันเดียวเองนะครับ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจอใครวะเจอคัสตาร์ดตกใจนึกว่าเจอไอ้แมนหรือเจอผี
ตาด
โอเค
แล้วบนเขามันจะมีคัสตาร์ดผมเก็บไหม
อุ้ยอุ้ยโอ้
เฮ้ย อะไรอีกอะ
ตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับ
ผมเริ่มปวดนิ้วโป้งแล้ว กดรัวๆ
นี่ขึ้นเขาสุดยอดดอยยังไอ้ยตัวหายไปไหนวะ
สุดยอดครับพี่
ขึ้นไปเก็บโสมชั้นดีได้ไงวะ แอง
รออยู่นั่นแหละรออยู่นั่นแหละ
ผมเริ่มใช้สองมือในการกระโดดเลย
รออยู่ข้างบนนั่นน่ะเดี๋ยวไปหาเอง
ติ๋ม มาชิกใหม่ของเราครับไม่ต้องตกใจติ๋มครับติ๋ม
เราต้องเดินขวาไหมเหรอตู่เราต้องเดินขวาฮะแพนด้าซัง
ผมปีนเขาจนมาถึงเขามันไม่ใช่เป็นหินแล้วข้างบนเป็นหญ้าครับ
กากอ่ะคุณเดินหนีพวกผมอ่ะ
ผมต้อง
คุณไป
ความ
บวกครับ
ไหนครับ
เป็นจริง เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันตามผมมันตามผม
อยู่ไหนวะ
ทำไมผมเดิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้อีกอะ
อีกแล้วมันตามผมอีก
ไอ้ตู่มาเร็วดิตู่มาเร็ว
อยากให้มีคนเก่งๆเนี่ยสร้างมอสเอาไม้มาตีหัวมัน
มันตาม <laughs>
เอ้ย
คงจะเป็นเราแล้วล่ะ
คงไม่ใช่ว่าผมเขาแล้วผมปีนมาตั้งนาน
มันตามใครวะเนี่ยมันอยู่ที่ใครเนี่ยตู่แพนด้าซังครับ
มันน่าจะอยู่ที่ผมครับ
ต่างอ่ะ
เฮ้ยผมเจอเขาแล้วขึ้นเลยตู่ไม่ท้าแพนด้าซัง
ปิดปิดปิดเป็นสเปคมาสเปคมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยผมปีนเขาอยู่
อุ้ย
มาอีกแล้วเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยติดอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูอืมอืมไป
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
มามามา เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยแม่
เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเฮ้ยมันตามมาข้างหลัง
ใช่เหรออุ้ยล่วงแล้ว
ทำไมมันตามพวกคุณนะครับ
อุ้ย
เฮ้ยพวกผมเก่งครับพวกผม
พวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยผมอยู่บนเขาที่มีต้น
ตู่ผมล่วงแล้วครับแพนด้าซังผมล่วงมาข้างล่างติดครับติด
ผมล่วงแล้ว
อยู่ไหน เอ้ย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  ล่วงล่วง
ผมปวดนิ้วโป้ง
เออผมเห็นแล้ว โดดลงมาครับโดดลงมาครับแพนด้าซัง
เฮ้ย
โอ้ย
ปวดนิ้วโป้งจุงเบย
ดูลาดราวข้างหลังให้ด้วยนะครับ
ตามขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วลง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 
พวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
อุ้ย
ลงดิลงดิ่
ผมนั งกินกาแฟอยู่บนภูเขา
ใช่ มันชิวจังวะ
ไม่มีใครตามมาเลย
เฮ้ย ไอ้ มันตามมาแล้ว
เอาเปิดไฟล่อด้วยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไฟแวบๆอยู่ข้างบนปะ
เฮ้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ส่องต้นไม้ปะเนี่ย
เห็นผมไหมเนี่ย ไฟผมมาผมเปิดอีกรอบนึงอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย สุดปิดละ
เฮ้ยเห็นเห็นเห็น
มาเปิดไฟล่ออ่ะ
อยู่ไหนวะ
เอ้ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนตัวเหี้ยเลย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย วะ
แล้วพวกพี่
เห็นแต่ไฟตรงต้นไม้อะ โอ้ยไฟตัวเอง
ไม่เก็บคัตตากันหรอครับ
เราอยู่อย่างเงี้ยแหละปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เอ้ยเอ้ยใครอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่ใครนะครับ
นี่คือแพนด้าซัง
แพนด้าตังจะเตะ
บุรุษผู้ไม่เคยวิ่งหนีใคร
เควิน ตอนนี้เราอยู่บนเขากันทั้ง3คนนะครับ
กระโดด
ผีกันนี้ขึ้นเขาไม่ได้
เอ้ยเอ้ยพี่ครับผมติดหลุม
สวยละ
ออกมาไม่ได้ครับพี่
เฮ้ยภารกิจของเราผมรู้แล้วต้องไปทำอะไรต้องตามหาไอ้แมนอักเซสให้ได้
ต้องช่วยผม
ขึ้นเขาลูกนี้
เอ้ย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 
เราต้องไต่มาแบบ
อีติดเขา
ไงหรือเปล่า เฮ้ยแมนอยู่ไหนเฮ้ย
ผมรู้สึกว่าตัวละครผมมันดู
วะ
โง่ๆไงไม่รู้ ทำไมมันยังติดอยู่วะ
ตน
เฮ้ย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 
เฮ้ย อะไรวะอะไรวะ
ใครโดนอ่ะ
คนมีกรอบขาวอะ
ผมเองผมเอง มันอยู่ข้างบนอ่ะแพนด้ากระโดดลงมาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันตามคุณมามันตามหลังคุณคุณรีบกระโดดไปเร็วไปต่อ ไปเรื่อยๆไปแบบเฉินหลง
ไม่มี
คือผมกำลังเล่นหนังอยู่
พี่ครับ
อุ้ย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 
อุ้ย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 เบิร์นเบิร์น
ผมเริ่มขี้เกียจเล่นแล้ว
เฮ้ยแพนด้าสั่งทำไมเป็นตัว
ติดลม
ไหนวะไอ้แมนอยู่ไหนวะ
ผมเริ่มขี้เกียจเล่นแล้วผมติดลมเลย ผมยังไม่ได้เดินเลย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วภูเขา
โอ้ เจอใครเจอใคร
ไอ้แมนไอ้แมนเปิดไฟดิ
เปิด
แมนกาเซ็ตเปิดไฟดิ
เห็นอยู่เปิดอยู่เนี่ย
วะเนี่ย
ผมติดหลุมอยู่พี่จะเห็นได้ไงเนี่ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน
เนี่ยเปิดอ่ะเห็นยัง
เห็น
มา
เฮ้ยมันติดอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครโดนใครโดนใครโดน ใครโดน ไอแมนโดนวะ ใครโดนอ่ะแพนด้าฟัง
ไม่รู้ใครแต่ผมติดหลุมอยู่
โอ้นี่แหละโดน
แพนด้าฟังลงมาข้างล่างสุดเลยกระโดดลงมาเลยแพนด้าฟังรออยู่ข้างล่าง
เอวมีไม้ตีแม่งให้ตายเอ้ยมันมาข้างหลังเว้ย
ทำไมเขาชอบตามพวกคุณ
คนหลอนเลย
แพนด้าซังอยู่ไหนวะแพนด้าซัง
สูงหลังวิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตามมาตามมาตามผมมาแล้ว
วิ่ง
โอ้ขนลุก
วิ่งวิ่งดิวิ่ง
กรี๊ดอย่างนี้ผมก็ขนลุกสิครับ
เฮ้ยเราไปฆ่าดีกว่าเราล่อมันมาแล้ว
อ่ะ ผมเปิดไฟแล้วอ่ะ
เปิดไฟมันอยู่ในหลุมใครจะไปเห็น
เลิกเปิดนะครับมึงเลิกเปิดนะครับ
นี่ผมขึ้นมาแล้วยอดเขา
ขึ้นได้ยัง
หาคุณไม่เจอ
ขึ้นได้แล้วโคตรปวดนิ้วโป้งครับ
<laughs> ตอนนี้ผมกับ
ขอบอก
เฮ้ยผมมีวิธีโดด
พี่เห็นผมยังครับ
ทำไมมันไม่ตามแมนกาเซ่อะครับแสดงว่าเป็นเด็กใหม่เนี่ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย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 เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยตามมาสิครับ
ทำไมวิวตรงนี้มันช่างสวยจริงๆ
อุ้ย
อุ้ยเอ้ยอีกแล้วผูกคอตาย
ผมรู้สึกว่าทำไมเท้าผมมันกระดิกอยู่ตลอดเวลา
ดูเท้าตัวเองมันไม่ได้แมนกาเซ็ต
<laughs> ดูเท้าตัวเองครับ
ตามหาแมนกาเซ็ตแถวภูเขากันต่อไหม แมนกา
นี่ผมเปิดไฟอยู่นะผมเปิดไฟอยู่นะ
มันมองไม่เห็น
แอนลงมาเลย
พี่เห็นผมบนเขาไหมนะ
ภูเขาไหนเอ็งแมนกาเซ็ตลงมาที่
ด้วยเกียรติ เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยใครโดนใครโดน
เฮ้ย
โอ้ผมเห็นแล้วชัดเลย
เฮ้ย โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
นี่ผมเปิดไฟด้วยอ่ะท้า
ทำไมผีมันไม่ตามแมนเอ้ยเฮ้ย
ด้วยเกียรติของแพนด้าซังครับ
มันต้องสู้อย่างสุดชีวิต
จะไม่วิ่งหนีมัน โดด อาร์เซนเนี่ยทิ้ง
ขอผมพักนิ้วโป้งก่อนออกจากหลุมครับ
ไหนเล่าประวัติของ เทเลทับบี้ผีสิงนี่ทีครับแพนด้าซังกับแมนกาเซ็ต
ต้าผีสิง ว่าจะเอาไปโดนน้ำทะเลนี่ไม่ว่าจะโดน
อุ้ย
<laughs> มันหลอนมันหลอนว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่นี่
จริงๆเทเลทับบี้มันไม่ใช่นั่นเหรอครับที่เวลาหมดเวลาหมดเวลาที่
วัดของมันนี่ รู้อย่างท่องแท้
แมนกาเซ็ตครับลงมาข้างล่างทีครับ
ครับครับพี่
ลงมาข้างล่างเลยครับเพื่อมาล่าท้าผีด้วยกันอย่าขึ้นไปภูเขาอย่างเดียวครับ
เอาผมติดหลุมอีกแล้วครับพี่ลงมา
เฮ้ย
ที่ถ้าคุณไม่ขึ้นมาเอ้ยที่ถ้าคุณไม่ลงมาเนี่ยผมบอกได้คำเดียวว่าผมก็จะขึ้นไป
ทางนี้ปะเนี่ย
พี่ครับพี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ซอยครับซอย
ซอย
เกิดจาก
จะรู้ไหมครับ ผมอยู่ซอยวัดจันทร์อ่ะ พี่อยู่ไหนเนี่ย
บอกที่ทางเขาเดี๋ยวตามไปที่บ้าน
นี่เนี่ย เดี๋ยวไปที่แม่น้ำกัน
เออไปเจอกันที่แม่น้ำนี่ลงมายังครับแมนกาเซส
ลงมาแล้วครับ
ลงมาแล้วงั้นไปเจอที่แม่น้ำเลยก็แล้วกันไปเจอกันที่มีแพนด้าตายอยู่ตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยฮับบี้ แพนด้าแพนด้าเอ้ยแพนด้าซังอยู่ไหนครับ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยแต่ว่าแม่น้ำมันอยู่ทิศไหนวะ
โอเคตามมาด้วยกันครับมุมซ้ายสุดของ map อะครับ
ครับ
เฮ้ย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 
อุ้ยใครโดนใครโดนครับ แพนด้า เฮ้ยผมเจอใครแล้ว น่าจะเป็นผม
คุณน่ะ
อะไรแล้ว
เฮ้ย
นี่ใครนะครับอยู่ข้างๆผมนี่แพนด้าซังปะครับ
เนี่ย สั่งครับไม่เคยทิ้งเพื่อนครับ
ตอนนี้เราชนะแล้วใช่ไหมครับ
นี่คือความชนะผมเอง นี่ล่ะแพนด้าซัง
พูดอะไรหน่อยครับ ฮัลโหลครับ
แพนด้าโดนอุ้มแล้วครับ
จบแล้วนะครับแพนด้าโดนอุ้ม